วันนี้นะคะเราพบกับ 10 facts about us ใครขี้งอนกว่ากัน เขา
ใช่ งอนเก่งทุก10วิผิดนิดหน่อยงอน
ไม่แต่ที่รักไม่เข้าใจผู้หญิงเพราะเขาเป็นผู้หญิงเขาก็เลยต้องขี้งอน
อย่างอนให้มันมากแค่นั้นแหละอ่ะคำถามต่อไป
งอนตอนนี้ไม่ถ่ายแล้วงอนใครขี้บ่นกว่ากัน you
ออฟก็ได้เพราะว่าออฟก
เหมือน็แม่
เจ้าระเบียบ
ที่สุด
บางทีวางของก็ไม่เรียบร้อยอันนี้ก็
เช่นวางของในบ้านรองเท้าต้องถอดตรงนั้นเท่านั้นองศานั้นเท่านั้น90องศานั้นเท่านั้น
อืม ไม่ได้
ห้ามเปลี่ยนมุมเด็ดขาดต้องวางบันไดขั้นที่3เท่านั้นเข้าห้องน้ำเสร็จต้องปิดฝาชักโครก every single detail และเขาว่าเขาเก่งที่เขาอยู่กับที่รักได้
คนมัน ผลนะ เพราะตอนแรกก็คิดอยู่เหมือนกันว่าเออมันจะมีคนอยู่กับเราได้ไหม
ใครขี้เล่นกว่ากัน
เล่นได้ตลอดเวลาเวลาที่ไม่ควรเล่นก็เล่น
ก็อย่างนี้ชอบเครียดชอบจริงจังใครขี้หึงกว่ากัน เขาขี้หึงเหรอ
ใช่
มากเหรอ
ไม่ชอบให้ยิ้มให้ใคร
โอ้โหงั้นหยุดยิ้มหน่อยเพราะว่ายิ้มเราน่ารักห้ามยิ้ม
ที่รักชอบแบบว่าคุยคุยไปเรื่อยเปื่อย <laughs> คือนู่นซื้อนี่อยู่ดีๆก็แบบบาง topic เราก็ไม่คิดว่าแบบเออมันจะต้องเป็นประโยคเปิดบทสนทนาอะไรเงี้ยแต่ว่าคนนี้ก็คือสามารถที่จะเปิดบทสนทนาได้ <laughs> ทุกครั้งที่บินเสร็จก็จะชอบเข้าไปทักทายสวัสดีน้องๆตลอด
เพราะไม่ใช่ก็เพราะว่าไม่มีค่อยมีเพื่อนอะจริงๆก็มันแบบว่าไม่มีเพื่อนคุยอะ
บินลงมานะว่าเซเว่นแป๊บหนึ่งหายไปเป็นชั่วโมงโง่นะพอดีว่าเพิ่งออกจากเซเว่น <laughs> อันนี้ก็เลยงงว่าเขาไปทำอะไรวะ
ก็ไปคุยดูว่ากาแฟเขาชงยังไงเขาใส่อะไรบ้างแล้วก็แบบว่าเป็นคนที่เรื่องเยอะว่าอันนั้นไม่ใส่อันนี้ไม่ใส่อยากใส่เท่านั้นอยากใส่เท่านี้เราก็อยากจะใส่แบบที่เราต้องการเท่านั้นแล้วว่าน้องเขาน่ารัก เอาแต่ใจ ที่รักนั่นแหละที่เอาแต่ใจอ่ะ
คือในบางอย่าง
เยอะ
ออฟก็จะมีข้อจำกัดว่าอันนี้ไม่ชอบอันนี้ร้อนอันนี้ไม่สะอาดออฟไม่เอา
คิดอยู่เหมือนกันว่าจะมีใครอยู่กับที่รักได้ไหมนั่นแหละถูกต้องละไม่เอาอันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ชอบอันนี้ร้อนอันนี้ตรงนี้ขอไม่เอานะตรงนี้ถ้าตรงนี้เป็นริมทะเลก็ขอนั่งข้างในเพราะว่าเขาร้อนเขาอยากนั่งห้องแอร์เยอะอ่ะพื้นห้ามเปียกตรงนี้ต้องเช็ดตรงนั้นต้องวางให้เป็นระเบียบตรงนี้ต้องมุมชิดตรงนั้นตรงนี้อย่างเงี้ยใคร
ใครชอบเปลี่ยนใจ
ชอบเปลี่ยนใจทุก10วิ
ที่รักเอาน้ำอะไรดี เอาน้ำเปล่าดีกว่าเพราะแพรมันไม่อยากกินน้ำหวานแล้วว่าเราจะเอาค็อกเทลเมนูโซดาไหม
แต่คือเขาเปลี่ยนใจบ่อยแต่ในที่สุดอะเขาก็ตามใจที่รัก
แพมเปลี่ยนใจทุก10วิก่อนที่จะทำสิ่งสิ่งนั้นประมาณแบบเกือบ10รอบอะสิ่งแรกที่เราคุยกันมาดีที่สุดแล้วพอจบเนาะ
ใครกินเก่งกว่ากัน ที่รักก็แหละ
ที่รักเขาจะกินอันนั้นที่รักเขาอยากกินอันนี้ที่รักเขาอยากกินอันนั้นแพมเขาจะกินแค่คำสองคำอะที่เหลือเขาจะปล่อยให้ออฟเก็บหมดเลยอะแล้วออฟก็เป็นโรคเสียดายอะ
ใช่ การที่เสียดายของอ่ะมันไม่ดีมันจะทำให้ตัวเราอ้วนเป็นกินเท่าที่เราอยากกินเท่านั้นแพมก็ไม่ได้อยากทำให้ food waste ที่เราเอากลับบ้านได้ใครขี้วีนกว่ากัน
ทำไมต้อง
ยายนี่ขี้วีนแบบโคตรโค ถ้าเขาไปวีนอย่างอื่นอยู่เขาก็จะวีนนี่ด้วย
จะวีนก็ต่อเมื่อสิ่งนั้นมันไม่ยุติธรรมหรือไม่ถูกต้อง
ทุกอย่างนี่บอกเขาหลายครั้งแล้วว่าวีนให้น้อยหน่อยเนาะกินเหล้าเก่งกว่ากัน
นี่ไม่รู้ว่า
จะเมาน้อยกว่า
เราจะมีวิธีการ release
ชีก็เคยเมาจนอ้วกมาแล้วเหมือนกันชีกินเข้าไปแล้วอยู่ดีก็งงมากเลยอยู่ดีชีบอกชีปวดหัวเออแพมอาจจะแบบไม่ได้เรียกว่ากินเหล้าเก่ง
คือเต็มที่กับชีวิต
เอาให้สุดอะใคร dance เก่งกว่ากัน
บ้า
คนอื่นอะไม่รู้เพราะว่าอย่างเนี้ยเดี๋ยวแม่อยู่บ้านนะชอบมาเต้นให้ดูไม่รู้เต้นยั่ว
เต้นยัวบ่าเลยไม่ใช่
เต้นอะมั่วๆซั่วๆชอบเต้นเต้นบ้าๆบอๆแต่ว่าเก่งๆอะจังหวะเต้นไม่เป็นเลยอะโอเค 10 Facts about us นะคะขอจบแค่นี้นะอยากให้ดูคอนเทนต์อะไรก็พิมพ์มาบอกได้นะ